ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะนำทุกท่านไปพบกับภาพประทับใจของโครงการธรรมสัญจรในเขตอำเภอนาดี ณ สำนักสงฆ์ป่าพราหมมุนี ตำบลบุพราหมณ์ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งนำโดยท่านพระครูวิรยานประยุทธ์ เจ้าคณะอำเภอนาดี พระภิกษุสงฆ์ อุบาสก อุบาสิกา และเยาวชนร่วมทำกิจกรรมเดินจงกรมสวดมนต์ ทำวัด นั่งสมาธิและแผ่เมตตา สาธุ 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 กับคุณงามความดีของทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับสำนักสงฆ์ป่าพราหมมุนีนั้น ท่านเจ้าอาวาสก็คือพระมหาสำราญสมณจิตโต สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอหนังสือทิศที่ สิบเอ็ด ซึ่งแต่งโดยหลวงพ่อชุมพลพละปัญโย ในบทที่ สองร้อยเก้า นะคะ ขุนพลที่กล้าหาญที่สุดจะออกมายอมรับเป็นคนแรก จะซื้อใจคนได้ก็ตอนที่ออกมารับผิด มิใช่ตอนรับความดีความชอบ แม้ความดีความชอบที่สร้างขึ้นมาเอง ก็หัดยกให้คนอื่นไปบ้าง ให้ได้หัวใจคนมาก่อน อย่างอื่นจะตามมาเอง คนที่ใจกว้างกว่าผู้อื่น ฝูงชนจะปล่อยให้ขึ้นสู่ที่สูงอย่างเต็มใจ ไม่มีใครยอมรับใคร ถ้าหากไม่เคยซึ้งใจกันมา คนที่คิดแต่เอาผลประโยชน์เข้าตัวเอง ใครจะยอมรับ ตัวเองยังภูมิใจตัวเองได้ยาก คนอื่นจะไม่ชังน้ำหน้าคนเห็นแก่ตัวได้อย่างไร ยังไม่รู้จะทำอะไร ก็จงฝึกการเป็นผู้ให้เอาไว้ก่อน เพราะว่าบารมีทั้งหลายเริ่มต้นด้วยทาน ฝึกตนเป็นผู้ให้จนเป็นนิสัย แล้วความประเสริฐอย่างอื่นจะทยอยตามมาเอง บทที่ สองร้อยสิบ ความพ่ายแพ้และชัยชนะล้วนเป็นมายา การได้และการสูญเสียล้วนเป็นเรื่องมายา ถ้าตั้งเงื่อนไขในใจตนว่าต้องชนะเท่านั้นแพ้ไม่ได้ นั่นคือการนำจิตไปใส่กรงที่คับแคบ เมื่อชนะก็ตื่นเต้นลิงโลดดีอกดีใจ เมื่อแพ้ก็เป็นทุกข์เศร้าโศกเสียใจ ถ้าไม่ตั้งเงื่อนไขในใจตนว่าต้องชนะเท่านั้นแพ้ไม่ได้ จิตใจย่อมเปิดกว้างเป็นอิสระยิ่งนัก ถ้าชนะขึ้นมาก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ถ้าพ่ายแพ้ก็จะเป็นอะไรไป แม้การได้และการสูญเสียก็เป็นเช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ตั้งเงื่อนไขในใจตนว่าต้องได้เท่านั้นสูญเสียไม่ได้ จิตใจย่อมเปิดกว้างเป็นอิสระยิ่งนัก ไม่เป็นการนำจิตไปใส่กรงที่คับแคบ โลกนี้เป็นมายาไม่จีรังยั่งยืน เกิดเพื่อดับ พบเพื่อจาก มีเพื่อหมด มาเพื่อไป ชนะเพื่อแพ้ จงขวนขวายสร้างกุศล สร้างความดี สร้างบุญบารมีให้มากๆ เรื่องราวแพ้ชนะได้เสียในโลก อย่าได้ไปยึดเป็นจริงเป็นจัง ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆที่ได้ทำกิจกรรม การเป็นผู้ให้ของญาติธรรมทั้งหลาย ความเสียสละที่เราได้เห็น ก็ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ อ่านโดยสายลมค่ะ